หลังจากที่อยู่ในภาวะนิ่งๆมาตั้งนานแล้วก็ตัว เริ่มแห้งๆ ณ เวลานี้ตอนนี้เจ้าหนอนน้อย เริ่มเข้าสู่ภาวะดักแด้อย่างแท้จริง โดยการลอกคราบเนี่ยตัวสีน้ำตาลน้ำตาลหยุยๆออก แล้วก็เริ่มมีตัวเมือกๆสีขาวหุ้มตัวอยู่ แล้วก็ไม่ขยับ ไม่กินอะไรแล้ว ซูมเข้าไปดูน้องหนอนอย่างใกล้ๆขึ้นระยะสิบเท่า จะเห็นเมือกของมัน ที่ มันเป็นเมือกเมือกใสๆ สีน้ำตาลที่ลอกออกมาจะเห็นไหม ว่ามันมีส่วนของขาของมันเนี่ย เหมือนถอดชุดออกมาเลยทั้งขาของมัน นี่คือตรงส่วนดำๆก็คือส่วนหัวของมันที่มันดำๆ ส่วนตอนนี้ตัวของมันอยู่ในภาวะดักแด้ตรงนี้นิ่งๆใสๆ นี่คือส่วนที่เป็นสีน้ำตาล ที่หนอนลอกคราบแล้ว จะเห็นได้ว่ามันจะมีส่วนของขา ของมันที่เอาไว้เกาะเกี่ยวตอนแรก ตอนนั้น ก็ถูกลอกคราบออกมาด้วย เป็นคราบสีน้ำตาล อันใหญ่ๆพร้อมกับหัวของมันตรงนี้ ที่มันมีขนจำได้ไหมเนี่ย ทั้งหมดถูกลอกคราบออกมาหมดแล้ว เหลือเพียงตัวหยุ่นๆสีเขียวตรงนี้เท่านั้น นี่ด้วยระยะหกสิบเท่าเราจะเริ่มเห็นเมือกที่ชัดเจนขึ้น เมือกที่ดูนุ่มๆห่อหุ้ม การเข้าเฝือกของ เอ้ยไม่ใช่ การเข้าดักแด้ของหนอน อืม แต่ละส่วน ใสๆ เมือกใสๆ หุ้มทั้งตัวของมันอยู่ และส่วนตัวสีน้ำตาลตรงนี้ คือส่วนที่มันลอกคราบออกมา